สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูเกมอีกครั้งนะคะที่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูเกมจะพาเรียนเรื่องอะไร ไปดูหัวข้อการเรียนรู้กันเลยค่ะ หัวข้อการเรียนรู้ของเรานะคะ วันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมของพืชต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ข้อสังเกตของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีต้นกล้วยไม้ ซึ่งมีต้นพ่อ ต้นแม่ และก็ต้นลูก เราจะสังเกตเห็นได้ว่าต้นลูกนะคะ ได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากต้นพ่อต้นแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของดอก ลักษณะของใบ สีของใบ ลักษณะของลำต้นใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีข้อคำถาม1ข้อ นักเรียนลองยกตัวอย่างลักษณะที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของพืชมา4ลักษณะนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ 1. สีดอก 2. สีของใบ 3. ลักษณะของลำต้น 4. ลักษณะของดอก และอื่นๆอีกนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า ใครคือคนค้นพบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ใช่แล้วค่ะ ก็คือเกเกอร์โยฮันเมนเดลใช่ไหมคะ ซึ่งเขาสามารถสรุปกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ดังนี้ค่ะ 1. ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ และถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้นะคะ โดยรูปแบบของยีนจะเรียกว่าแอลลีน 2. การถ่ายทอดลักษณะแต่ละลักษณะเป็นอิสระต่อกัน ไม่เกี่ยวข้องกันกับลักษณะอื่นนะคะ เช่น การถ่ายทอดลักษณะของใบ ก็จะถ่ายทอดลักษณะของใบไม่เกี่ยวข้องกับดอกนั่นเองค่ะ 3. ถ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นพันธุ์แท้นะคะ ลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นลูกจะเป็นลักษณะเด่น และปรากฏในรุ่นหลานจะเป็นลักษณะด้อย ในอัตราส่วนลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเป็น3 ต่อ 1 เสมอค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากเซลล์สืบพันธุ์ของพืชกันค่ะ ซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับความสูงนะคะ ยีนที่ควบคุมความสูงของพืชก็จะมีอยู่2แอลลีนนะคะ ที่ใหญ่แทนความสูง ที่เล็กแทนความเตี้ย โดยรุ่นพ่อแม่นะคะ จะเป็นพันธุ์แท้ทั้งหมด จากนั้นนะคะเราจะนำยีนของพ่อแม่นะคะ มาแยกเซลล์สืบพันธุ์ออกมาก็จะได้4เซลล์สืบพันธุ์นะคะ จากนั้นก็จะนำเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อไปจับกับเซลล์สืบพันธุ์ของแม่ให้ครบทุกตัว โดยลูกรุ่นที่1นะคะ จะได้เป็นต้นสูงทั้งหมด4ต้นเลย จากนั้นนะคะ เรานำยีนของลูกรุ่นที่1 2ต้นนะคะ มาแยกเซลล์สืบพันธุ์ และก็จับคู่กันเหมือนเดิมนะคะ รุ่นลูกที่ปรากฏในรุ่นที่2นะคะ ก็จะได้ต้นสูง3ต้น และก็ต้นเตี้ย1ต้น ซึ่งเป็นไปตามกฎของเมนเดลนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ นักเรียนลองทำกิจกรรม การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนะคะ ซึ่งคุณครูมีสถานการณ์ให้คือ ยีนที่ควบคุมลักษณะสีของดอกพืชมี 2 แบบ R ใหญ่แทนดอกสีแดง R เล็กแทนดอกสีขาว ลักษณะยีนของรุ่นพ่อแม่ก็จะเป็น R ใหญ่ R ใหญ่ และ R เล็ก R เล็กนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนแผนภาพการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสีดอก ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นที่ 2 ค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เรามาช่วยกันวางแผนก่อนว่าเราจะทำอะไรก่อนนะคะ ข้อที่1เนาะเราก็เขียนยีนของรุ่นพ่อกับแม่ก่อน จากนั้นนะคะนำยีนของพ่อกับแม่มาแยกเป็นเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมคะ ก็จะได้4แอลลีน นั่นก็คือเซลล์ของพ่อ2แอลลีนนะคะ เซลล์ของแม่อีก2แอลลีน จากนั้นนะคะนำเซลล์สืบพันธุ์ที่เราแยกออกจากกันนะคะ มาจับคู่โดยยีนของพ่อนะต้องไปจับคู่กับยีนของแม่ทำจนครบเราก็จะได้ยีนลูกรุ่นที่1ออกมา4คู่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกเอายีนของลูกรุ่นที่1 2คู่มาทำตามข้อ2กับข้อที่3และเราก็จะได้ยีนของลูกรุ่นที่2นั่นเองค่ะ เมื่อเราวางแผนเสร็จแล้วนะคะ เรามาลองเขียนแผนภาพกันค่ะ ซึ่งเมื่อเราเขียนแผนภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่ารุ่นลูกรุ่นที่1ที่ปรากฏออกมา ยีนของเขาจะเป็น R ใหญ่กับ R เล็ก ซึ่ง R ใหญ่เป็นลักษณะเด่นใช่ไหมคะ จากนั้นเมื่อลักษณะเด่นไปอยู่กับลักษณะด้อย เขาก็จะแสดงลักษณะเด่นออกมา เพราะฉะนั้นลูกรุ่นที่1เราจะเห็นได้ว่าจะได้ดอกสีแดงทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำยีนของลูกรุ่นที่1มา2ยีน และก็มาแยกเซลล์สืบพันธุ์เหมือนเดิม แล้วก็ไปจับคู่กันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ลูกรุ่นที่2ที่ปรากฏให้เห็นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าได้ดอกสีแดง3ดอก และก็ดอกสีขาวอีก1ดอก ซึ่งรูปแบบของยีนก็จะมีอยู่3แบบนั่นก็คือ R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก แล้วก็ R เล็ก R เล็กนะคะ โดยสัดส่วนของรูปแบบยีนเราจะเห็นได้ว่าเป็นอัตราส่วน3ต่อ1ตามกฎของเมนเดลนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมนักเรียนสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรคะ จากการทำกิจกรรมนะคะ เราสามารถสรุปผลได้ว่า สีของดอกพืชนะคะ ก็เป็นลักษณะพันธุกรรมอย่างหนึ่งที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ค่ะ ทบทวนหัวข้อการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ พืชก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ จากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ เช่น สีของดอก ลักษณะของดอก ลักษณะของใบ ลักษณะของลำต้น เป็นต้นค่ะ ตึงตึงตึงนักเรียนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ลองมาทำแบบทดสอบความเข้าใจกันก่อนค่ะ คุณครูมีโจทย์ให้ก็คือ ถ้าผสมกุหลาบสีแดงพันธุ์แท้เด่น กับกุหลาบสีขาวพันธุ์แท้ด้อย โดยในรุ่นหลานนะคะ มีกุหลาบจำนวน 100 ต้น จะเป็นกุหลาบสีขาวกี่ต้นนะคะ ติ้งตอง ติ้งตอง ลองคิดกันดูนะคะ ปิ้งปอง คำตอบก็คือข้อที่ 4 นะคะ 25 ต้น เราดูจากสัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อย ในรุ่นหลานที่มีรุ่นพ่อแม่เป็นพันธุ์แท้ใช่ไหมคะ อัตราส่วนจะได้คือ 3 ต่อ 1 ถ้ามีรุ่นหลาน 100 ต้น จะได้พันธุ์เด่น 75 ต้น และก็พันธุ์ด้อยอีก 25 ต้นนั่นเองค่ะ บทเรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ